ในที่สุดบ้านสิบห้าของแก้วก็ตันแล้ว วันนี้แก้วจะมารีวิวชมกันครับว่าบ้านสิบห้าตันครับมีอะไรบ้าง รวมถึงจะรีวิวฉากและ skin ให้ชมกัน แล้วก็จะพูดถึงครับว่าแก้ววางแผนที่จะทำอะไรต่อไปนะครับหลังจากที่บ้านตันแล้วนะครับระหว่างที่รอบ้านสิบหกมานะครับเรามาดูในส่วนของบ้านกันก่อนเลยนะครับนี่คือผังบ้าน showcase นะครับก็จะเป็นบ้านโชว์นะครับแก้วก็ใช้ผังนี้มานะครับแล้วก็เป็นผังที่แก้วให้บูปินครับเป็นคนออกแบบมานะครับเขาก็ออกแบบให้แล้วก็สวยงามนะครับแก้วชอบมากๆเลยเขียนว่าแก้วกล้านะครับโดยเรามาดูที่ผู้กล้าก่อนครับเริ่มจากคิงตอนนี้เนี่ยคิงเป็นเลเวลเก้าสิบแล้วนะครับขาดอีกเพียงแค่สิบเลเวลเราจะไปถึงเลเวลร้อยแล้วนั่นเองก็อัพกันตาเหลือกเลยนะครับนี่คือคิงเลเวลเก้าสิบครับต่อไปควีนเลเวลเก้าสิบครับก็เหมือนกันเลเวลเก้าสิบครับก็เท่เลยต่อไปนะครับเป็นปูเรนครับจะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่เลเวลหกสิบห้านะครับตรงนี้เลย แล้วก็เจนครับจะเป็นเลเวลอ่าสี่สิบเลยนะครับที่เราสามารถที่จะอัปเกรดกันได้นะครับก็นี่คือผู้กล้าที่มีตอนนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ทางฝั่งของอาวุธสิ่งก่อสร้างกันดีกว่านะครับอาวุธก็จะเป็นบ้านสิบห้านะครับก็จะมาในทีมสีม่วงสีทองสีเขียวนะครับก็จะเด่นเลยนะครับทำให้เรามองเห็นแล้วนะครับก็สวยงามเพลินตาดีนะครับนี่คืออาวุธและสิ่งก่อสร้างครับรวมถึงแก้วจะให้ชม ทางฝั่งของฐานนะครับก็ให้เข้าไปใน ห้องทดลองครับก็จะเห็นว่าฐานทุกตัวครับตันหมดแล้วนะครับรวมถึงน้ำยาแล้วก็เครื่องจักรเลยนะครับที่ตันหมดแล้วนั่นเองก็ดีใจนะครับที่บ้านตันแล้วแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะให้ดูสัตว์เลี้ยงครับที่แก้วมี ก็เรียบร้อยนะครับตันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลาซี่กับจามารีทรงพลังครับที่เป็นเลเวลสิบห้าแล้วนะครับต่อไปก็คงต้องรอนะครับว่าเขาจะเปิดให้อัปเกรด สัตว์เลี้ยงเลเวลสิบห้าตัวอื่นตัวไหนนั่นเองก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับว่าจะมีการเพิ่มเร็วๆนี้หรือไม่ ตัวที่แก้วอยากให้มีนะครับได้แก่ยูนิคอร์นกับดิกกี้ครับพอใช้บ่อยมากๆเลย โอเค แล้วก็พอให้ชมกันนะครับแก้วก็จะให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแก้วมีทางฝั่งของเหรียญลีกเท่าไหร่นะครับโดยแก้วมีเหรียญลีกอยู่ที่สี่ร้อยกว่าเหรียญเองครับแก้วบอกตรงเลยนะครับว่าถ้าแก้วจำเป็นเนี่ยแก้วจะแอบใช้นะครับแก้วมักจะซื้อน้ำยาการฝึกนะครับคนนี้เพื่อที่จะเอาไปฝึกทหารได้ไวขึ้นนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองคือบางทีในราคานะครับมันมาขายแล้วหมดแล้วแก้วซื้อหมดแล้วอ่ะหรือว่าแก้วไม่อยากใช้เพชรที่เยอะเกินไปนะครับแก้วก็จะใช้ตรงนี้นั่นเองตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะกั้นใจนะครับไม่ใช้เหรียญลีกครับเพื่อที่จะมาซื้อ skin ครับไม่ว่าจะเป็น skin skin ลีกครับที่แก้วว่ามาส่วนครับแล้วก็อยากได้นะครับอย่างเช่นราชันแห่งลีนครับก็จะสะสมไปนะครับแก้วคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับถึงจะสะสม skin ทั้งสี่ skin ได้นะครับเพราะว่าสี่ skin ก็ซัดไป หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เหรียญลีกครับเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอเทมเวทมนต์ที่แก้วมีก่อนครับก็จะเป็นตรงนี้เลย นี่คือไอเทมเวทมนต์ที่แก้วมีครับแก้วก็แอบใช้บางส่วนไปแล้วนะครับกับการใช้ในเมืองกลางคืนครับเพื่อที่จะทำให้เป็นบ้านตันเหมือนกันซึ่งตัวนี้เนี่ยแก้วก็พยายามที่จะสะสมไอเทมเวทมนต์นะครับช่วงมันจะสงสัยนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะเก็บเกินได้นะครับอย่างเช่นแก้วมีตำราอาคมอยู่ที่สี่ทับหนึ่งครับปกติเนี่ยถ้าเรามีอยู่หนึ่งทับหนึ่งครับเราไม่สามารถที่จะรับเพิ่มได้นะครับคือเราสามารถรับเพิ่มได้นะครับโดยที่ทำการเติมแพ็กเกจในร้านค้านะครับก็เข้าไปในร้านค้าเนี่ยผู้ชมเห็นแพ็คไหนที่อยากจะเก็บนะครับอย่างเช่นเอาเป็นแพ็คด้านซ้ายนะครับเราได้ ตำราสิ่งก่อสร้างกับตำราผู้กล้านะครับก็สมมติผู้ชมอยากได้แพ็คนี้นะครับก็สามารถที่จะเก็บไปพอผู้ชมเติมนะครับมันจะบอกครับว่าไม่มีขีดจำกัดคลังครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เรากด กดเติมไปนะครับมันจะเกินให้นะครับสามารถที่จะสะสมไปได้แล้วผู้ชมสงสัยนะครับว่าจะเติมสะสมเพื่ออะไรนะครับซื้อมาตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้คือเราจะรอตอนที่บ้านสิบห้าเอ้ยบ้านสิบหกมานะครับพอบ้านสิบหกมานะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตำราพวกนี้เนี่ยอัปเกรดทหารน้ำยาผู้กล้า สัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งก่อสร้างอาวุธได้เลยนะครับทำให้เราจะเป็นบ้านสิบหกที่ตันไวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือบางท่านก็ไม่ได้สะสมนะครับบางท่านก็สะสมก็ก็แล้วแต่แนวทางกันนั่นเองคือแก้วพอถ้ามีเงินพอพอเหลืออยู่นะครับแก้วก็จะซื้อสะสมไว้นะครับเพราะแก้วอยากจะทำคอนเทนต์นั่นเองมันเป็นอะไรที่สนุกครับเวลาที่บ้านสิบหกมาแล้วเราทำคอนเทนต์ขึ้นบ้านสิบหกอัปเกรดอะไรก่อนดีหรือว่าบ้านสิบหกมาแล้วได้เวลาขึ้นบ้านสิบหกอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เออน่าสนใจนะครับแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีนะครับก็เลยตั้งใจที่จะเก็บนั่นเอง ส่วนถ้าผู้ชมไม่เก็บนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแก้วบอกเลยนะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยแก้วเป็นบ้านสิบห้า สิบห้าตันนะครับสิบห้าตันตอนนี้เนี่ยแก้วมีเวลาที่จะ ไปถึงบ้านใหม่นะครับบ้านสิบหกครับคือบ้านใหม่นะครับคิดว่าน่าจะมาเดือนเมษายนนะครับเพราะทีมงานครับเคยบอกไว้นะครับว่าบ้านใหม่เขาจะมาทุกสิบแปดเดือนครับประมาณนะคือจะอยู่ในประมาณสิบแปดเดือนนะครับและที่ผ่านมานะครับบ้านสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปดเดือนพอดีเลยนะครับแล้วก็มาพอดีเลยแล้วก็บ้านสิบสี่นะครับมาเมื่อปีที่บ้านสิบห้านะครับมาปีที่แล้วตอนเดือนตุลาคมนะครับทำให้สิบแปดเดือนนะครับก็จะ ก็จะมาในเมษายนปีหน้านะครับนั่นเองก็จะประมาณนี้นั่นเองคือผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับเมษาก็น่าจะมานะครับถ้าอย่างช้าครับก็จะน่าลากไปเดือนมิถุนายนนั่นเองโอเคคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบอัปเกรดนะครับคือแก้วบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพอแก้วบ้านสิบห้าตันนะครับแก้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทรัพยากรเดี๋ยวมันก็ตันนะครับทำได้เพียงแค่ เนี่ยครับเข้ามา <laughs> วิจัยโรงหลอมนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ใน เมืองหลวงแคนนั่นเองแล้วก็ทำได้เพียงแค่ legend ครับก็เท่านี้แหละที่เราทำได้นะครับก็สกอร์ล้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าจะเอาให้สมดุลนะครับแบบว่าพอดีใกล้ๆสักประมาณเดือนสองเดือนนะครับบ้านสิบหกจะมานะครับก็ค่อยๆทยอยอัปเกรดไปนะครับส่วนท่านใดที่ยังอยู่บ้านสิบสี่บ้านสิบห้านะครับยังไม่ตันช่วงนี้ก็ยังมีเวลานะครับสามารถที่จะทยอยอัปเกรดได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆแล้วก็มาเป็นบ้านสิบห้าตันกันนั่นเอง โอเคเดี๋ยวแก้วจะให้ชมทางฝั่งของ ทางฝั่งของ skin กับฉากครับโดยแก้วเริ่มที่ฉากก่อนละกันเดี๋ยวแก้วจะรีวิวฉากทุกฉากเลยนะครับที่แก้วมี คือแก้วมีทุกฉากเลยนะครับยกเว้นฉากลีกแล้วก็ skin ลีกครับที่แก้วไม่มีเราเริ่มจากด้านซ้ายนะครับแก้วจะพูดถึงฉากบางฉากบางฉากครับนิดหน่อยนะฉากคลาสสิกครับก็เป็นฉากแรกเลยนะครับฉากต่อไปก็เป็นฉากพงไพร ฉากพงไพรเนี่ย แจกฟรีเมื่อเราขึ้นบ้าน บ้านสิบสามหรือเปล่าแก้วจำไม่ได้นะครับว่าขึ้นบ้านอะไรนะ บ้านสิบสี่นะครับใช่ใช่ขึ้นบ้านสิบสี่นะครับจะได้ฉากนี้ฟรี แล้วก็ฉากเวทมนต์นะครับขึ้นบ้านสิบห้าจะได้ฉากนี้ฟรี ก็จะได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ฉากฤดูหนาวอลังการนะครับเป็นฉากที่มาในแคทมาดนั่นเองฉากภูเขาหมูป่านะครับฉากนี้เป็นฉากที่สวยแก้วชอบมากๆเลย ฉากโจรสลัดนะครับก็ใช้ได้นะแล้วก็ฉากพงไพรสุดอลังการนะครับมาเปิดขายตอนที่บ้านสิบสี่มานั่นเอง ต่อไปเป็นฉากครบรอบปีปะทะเก้าปีนะครับ แล้วก็ฉากสุสานฟักทองครับฉากนี้ก็เป็นฉากที่สวยงามเป็นฉาก make Supercell Make ครับที่ออกแบบโดยคุณนาจิคาดาราจินะครับ แล้วก็ฉากวันหิมะตกครับฉากนี้ก็สวยฉากภูเขาหมูป่านะครับอันนี้อลังการนะครับแล้วก็ฉากพิเซลนะครับแจกฟรีตอนที่มาในปีที่แล้วนะครับตอนที่เราครบรอบปีปะทะสิบปีนั่นเองเสียดายนะครับที่ปีนี้ไม่มีการแจก skin ไม่มีการแจกฉากเลยนะครับค่อนข้างผิดหวังเลยนะครับว่าปีนี้ไม่แจกนะครับแก้วก็หวังว่าปีหน้าทีมงานจะรับฟัง feedback จากผู้เล่นนะครับว่าควรจะมีอะไรที่มันควรค่าแก่ใจนะครับให้เราจดจำนะครับว่าปีนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงครบรอบปีปะทะถ้าเราย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับเราจะจำได้เลยนะครับว่ามันมีอีเวนต์หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราจดจำนั่นเองแต่ปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกร่อยเลยนะครับก็เลยต้องลุ้นว่าปีหน้าจะดีกว่านี้ไหม ต่อไปนะครับก็จะเป็นฉากดึกดำบรรพ์เลย ก็เป็นฉากที่สวยนะครับมีมังกรไฟฟ้านะครับอยู่ในถ้ำต่อไปฉากเงานะครับฉากนี้เป็นฉากที่แก้วขอพูดถึงหน่อยละกันฉากเงาเนี่ยเป็นฉากตอนที่มาใหม่ๆนะครับผู้เล่นที่ซื้อมานะครับเหมือนแบบว่า pay to win เลยนะครับ pay to win คือการที่จ่ายเงินแล้วก็ชนะนะครับคือ เวลาที่เราใช้ฉากนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยฉากเนี่ยพื้นของฉากเนี่ยมันจะมืดทึบกว่านี้นะครับแล้วก็มองยากครับทำให้มองช่องออกยากนั่นเองและบางท่านที่เล่นนะครับทำให้ตีพลาดก็มีนะครับตีแป๊กก็มีนะครับมันอาจจะมีส่วนนะทำให้เขาเรียกว่าฉากนี้เป็นฉาก pay to win นะครับและสุดท้ายนะครับทีมงานก็ฟังเสียง feedback นะครับก็ปรับฉากให้สว่างมากขึ้นก็เลยเป็นฉากตอนนี้ตนเองแก้วชอบฉากนี้นะมันสวยนะครับมีเอฟเฟกต์ที่สวยงามเลย โอเคเดี๋ยวเราไปฉากต่อไปกันดีกว่านะครับก็จะเป็นฉากรอยัลนะครับแล้วก็ฉากฤดูร้อนนะครับฉากฤดูร้อนก็มาในฤดูร้อนนั่นเองก็ใช่แน่นอนเนาะฉากครบรอบปีประทัดสิบปีนะครับจากนี้ก็อลังการ แล้วก็ฉากเทศกาลแคสนะครับมาตอนงานแคสมากนั่นเอง ฉากงานก่อสร้างสไตล์แคสนะครับฉากนี้เป็นฉากคลาสสิกครับจำไม่ได้ว่าเป็นฉากแรกที่ขายในร้านค้าหรือเปล่านะครับน่าจะน่าจะถูกนะถ้าแกจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ฉากเวทมนต์อัศจรรย์นะครับฉากนี้เป็นฉากที่มาขายสำหรับบ้านสิบห้านะครับตอนที่เปิดขายแก้วนี่รอเลยนะครับว่าบ้านสิบหกจะเป็นฉากอะไร skin กับฉากต้องอลังการแน่ๆเลยคือตอนนี้แก้วหวังสูงมากๆเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ต่อไปนะครับฉากคนหัวลุกแล้วก็ฉากแคทมาดนะครับรวมถึงฉากโรงงิ้วต้องมนต์นะครับฉาก street art ฉากยุคมืดนะครับฉาก Book of Cat นะครับมาตอนที่เปิดตัวหนังสือ Book of Cat นั่นเองแล้วก็ฉากถ้ำกอบบินครับแล้วก็ฉากสุดท้ายฉากโลกอนาคตนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูที่ฉากสงครามกันนะครับแก้วขาดฉากสงครามบรีนครับก็จะเป็นฉากที่ต้องใช้เดลิกซื้อคือตอนนี้แก้วมีฉากฐานทัพสงครามเพลิงนรกครับเป็นฉากเมคนั่นเองที่ออกแบบโดยเตียโกเมสเซียนะครับแก้วอ่านชื่อไม่ออกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกฉากเป็น ฉากโลกอนาคตนะครับนี่ก็คือการรีวิวฉากครับต่อไปไปดูรีวิว skin กันครับจุจุจุใจแน่นอนโดย skin ครับเราจะเริ่มจากคิง อ่ะเราจะเริ่มจากคิงนะครับโดยคิงก็เหมือนเดิมนะครับแก้มีทุก skin ครับยกเว้น skin ลีกโดยเราเริ่มที่คลาสสิกก่อนเลยนะครับ skin นี้ก็ปรับปรุงปรับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งพัฒนาผ่านไปนะครับ skin ก็สวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากราชันกาเดียเตอร์นะครับฉากนี้เป็นฉากแรกๆเลยนะครับที่เข้ามาขายแก้วค่อนข้างชอบเลยนะครับแล้วก็ฉากราชันเปก้านะครับนี่ก็สวย แล้วก็ฉากราชันโคกระดูกครับมันค่อนข้างที่จะเออน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จะ จับมือขึ้นมานะครับแล้วก็จะเอาดาบขึ้นมา ต่อไปนะครับเป็นฉากแคทมันนะครับฉากนี้สวยงามนะครับดูแล้วก็อบอุ่นนะอบอุ่นต่อไปเป็นฉากดึกดำบรรพ์นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับก็จะ เก่าๆหน่อยนะครับต่อไปเป็นฉากจักรกลนะครับก็จะมาเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ไขลานนะครับค่อนข้างที่จะกระป๋องเลยนะแล้วต่อไปเป็นฉากราชันขาปาร์ตี้นะครับมาในช่วงครบรอบปีปะทะ สองพันยี่สิบ นั่นเองฉากนี้เป็นฉากที่ร็อกมากเลยนะครับแก้วชอบมากๆเลย ต่อไปนะครับก็เป็นฉากราชันแชมเปี้ยนนะครับเป็นฉากที่สวยงามนะครับแก้วชอบมากๆเลย ก็แก้วว่ามันคุณค่าต่อการสะสมนะครับมาใน ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นฉากโจรสลัดนะครับฉากนี้ค่อนข้างที่จะกองแก๊งหน่อยนะครับ แค่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากราชานักรบนะครับมาในตอนตรุษจีน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็ถือว่าสวยงามครับแก้วชอบนะ ดูเป็นคุณลุงที่ ที่น่ารักเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นฉากราชันจอมโจรนะครับนี่ว่ากล้องแล้วนะนี่กล้องกว่านะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่สวยเลย แล้วก็ราชันอำมหิตนะครับเป็น skin main ครับที่ออกแบบโดยโอนินะ ต่อไปก็จะเป็นราชันพงไพรนะครับนี่ตอนนั้นนี่แก้วหือมากๆเลยนะครับตอนที่แก้วมีเนี่ยแก้วใช้อย่างบ่อยเลย มาพร้อมกับบ้านสิบสี่นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็น ราชันทัพไฟนะครับก็จะเป็นอ่า skin ที่มาในปีที่แล้วใช่ไหม แก้เราผิดเหรอสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ปีที่แล้วนั่นเอง เอ้ยปีนี้สองพันยี่สิบสามเนาะสองปีที่แล้วนะครับโอ้โหแก้วลงวันลงเดือนลงเดือนแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นราชันโกเลมครับ skin นี้ใช้แล้วตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเวลาที่ใช้นะครับโกเลมจะตัวเบ้อเริ่มเทิมเลย แล้วก็ราชันน้ำแข็งครับก็จะเป็น skin ที่สวยงามนะครับทรงๆเดียวกับ skin ของปูปูลีกเลยนะครับก็ก็ใช้ได้เลยต่อไปนะครับราชันตรุษจีน ก็จะเป็น skin ที่แก้วชอบนะครับน่ารักนะ เดี๋ยวดิเสือโคร่งใช่ไหมพยัคฆ์ขาวนะครับ แล้วก็ราชันเงานะครับ skin นี้ก็ใช้ได้นะครับ <laughs> ตบอกครับตบอกแล้วก็กรีดคอนะครับเอ ต่อไปนะครับเป็น skin ราชันฤดูร้อนนะครับอันนี้เนี่ยผิวคล้ำเลยนะครับน่าจะตากแดดเยอะไปหน่อยนะ ต่อไปนะครับเป็น skin ราชันพิกเซลนะครับ skin นี้ แจกฟรีแจกฟรีนะครับแต่ว่าเราต้องทำภารกิจครับเพื่อที่จะได้รับฟรีครับตอนปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ครับครบรอบปีปะทะปีที่แล้วนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่เราจดจำนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่ามี skin แจกฟรีมีฉากแจกฟรีครับแต่ปีนี้ไม่มีต่อไปเป็น skin ราชันเทศกาลแคส ก็มาในช่วงการแข่งขันนั่นเอง แล้วก็ skin ราชันเวทมนต์ครับ skin นี้อลังการนะครับแก้วชอบมากๆเลย ดูดิ สวยอะ่ะ แล้วก็มี particle ด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็น skin ราชันอสูรก็มาอย่างเท่เลยนะครับตบอกตุบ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 เลย แล้วก็ราชัน street art ครับ skin นี้เลย ฮะฮะฮะ ว้าว <laughs> เออคือแก้วก็ acting ไปหน่อยเนาะ แล้วก็ราชันยุคมืดครับเป็น skin นี้เลย แล้วก็ skin ราชันกอบบินครับที่เป็นหัวหน้าครับที่อยู่ในด่านกอบบินนั่นเอง ก็จะเป็น skin นี้นะครับเท่อะเออ แล้วก็ skin ราชันโลกอนาคตครับเป็น skin ล่าสุดนั่นเอง ต่อไปครับเราไปในส่วนของ queen ครับกับ skin แรกครับก็เป็น skin queen ครับตาไม่ลอยแล้วนะ อันนี้คือสวยแล้วนะ ไม่ลอยเหมือนตาเหมือนเหมือนอันที่แล้วแล้วนะครับน่ารักนะแกชอบนะครับ skin คลาสสิกเนี่ยสวย แล้วก็สวยงามครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ต่อไปนะครับเป็นราชินีกาเดเตอร์นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับราชินีวันคิรีอ่ะน้องส้มนะครับน้องส้มน่ารักเลย แล้วก็น้องส้มอีกหนึ่งน้องส้มนะครับราชินีฤดูใบไม้ร่วง อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ราชินีน้ำแข็งอ่าสวยนะ skin นี้นะครับตาโตมากๆเลยนะ ต่อไปนะครับเป็น skin ราชินีธนูนักรบนะครับน่าจะมาในตอน สองพันสิบเก้าอ่ะยี่สิบ โอ้เดาผิดตลอดเลย ก็เป็น skin ที่หลายคนชื่นชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ชอบใช้มากๆเลยนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็น skin ราชินีดึกดำบรรพ์นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะหลอนๆหน่อยนะครับกำลังย่องๆไปนะครับย่องๆยิงนะแล้วก็ skin ต่อไปนะครับราชินีจักรกลอันนี้หลอนกว่านะครับเป็น skin ที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ skin ต่อไปนะครับเป็น skin ราชินีโจรสลัดอ๋อสวยอ่ะเธอสวยดูสิอ๋อต่อไปนะครับราชินีจอมโจรนะครับอันนี้ก็จะลอยๆหน่อยนะแล้วก็ราชินีพงไพรน่ากลัวนะครับน่ากลัวเด้ออย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ราชินีปาร์ตี้นี่มาพร้อมกับเครื่องเสียงสุดเฟี้ยวนะและ skin ต่อไปนะครับเป็น skin ราชินีแชมเปี้ยนนะครับดูอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับโอ้โหชอบชอบชอบต่อไปนะครับ skin ราชินีเงาฮะเย้เน่สวยสวยสวยนะชอบชอบชอบแล้วก็ต่อไปนะครับราชินีคนงานเมืองครับอันนี้มาเป็นเด็กสาวน้อยนะครับน่ารักน่ารักแล้วก็ราชินีฤดูร้อนครับนี่น่ารักไม่เบาเลยต่อไปนะครับเป็นราชินีพิกเซลนะครับมาในปีที่แล้วนะครับตอนครบรอบปีประธานนั่นเองต่อไปนะครับราชินีเวทมนต์นี่ตู้อลังการมากชอบมากเลยนะครับอยากจะเห็น skin บ้านสิบหกแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นราชินีคนหัวรุ้งครับอันนี้นี่น่ากลัวนะ <laughs> เดินทีนี้ไม่ไหวเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นราชินีแคทมันครับก็จะยิงปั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 งเข้าไปนะครับเป็น skin บัตรทองคำนั่นเองต่อไปนะครับเป็นราชินีตรุษจีนครับน่ารักอ่ะชอบอหมวยดูดิดูน้องต่ายนะน้องต่ายต่อไปนะครับราชินีนักล่าหัวใจอ่ ดู ราชินี street art ครับก็จะมาในโทนแบบสาว art นะครับสาวที่ชอบศิลปะนั่นเอง น่ารักนะ ต่อไปนะครับเป็นราชินียุคมืดนะครับ skin นี้ก็สวย ดูแล้วแบบอืเด่นจัง ต่อไปนะครับ skin ราชินีกอบบิน อันนี้ค่อนข้างที่จะรั่วหน่อยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู <laughs> โอเค ต่อไปก็ราชินีโลกอนาคตครับเป็น skin ที่สวย แกเราชอบจริงๆนี่เข้ามาจุ๊บหนึ่งที ต่อไปนะครับเป็นผู้กล้าของปูเดนครับปูเดนก็จะสวยงามนะครับโดย skin แรกครับเป็น skin ผู้คุมยิ่งใหญ่นะครับเมื่อปรับ สาม ดี แล้วนะครับโอ้โห ปู เท่จังเลยอ่ะ โหชอบมากๆเลย ดูดิ แกเราชอบชอบครับต่อไปก็จะเป็น skin ผู้คุมขาปาร์ตี้ครับเป็น skin แรกๆเลยครับที่เข้ามาขาย ในปี สองพันสิบเก้า นะครับครบรอบปี สองพันสิบเก้า นะครับใช่ปาร์ตี้น่าจะร้องอย่างนี้นะถ้าถ้าพอปล่อยลงไป skin ผู้คุมดึกดำบรรพ์นะครับอันนี้ก็เข้าเข้ากับปูเนาะ แต่แก้ว่าสีม่วงมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ตรงหนวดนะครับตรงผมเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วก็ skin นี้นะครับผู้คุมจักรกลนะครับเออแก่เลยอ่ะพอ skin นี้นี่แก่เลย อ่า ก็ว่ากันไป แล้วก็ผู้คุมกาเดเตอร์นะครับ skin นี้ก็แก่ โอ้เรียกปู่ได้ไหมเรียกทวดเลยไหม แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นผู้คุมโจรสลัดนะครับนี่ skin นี้อย่างเฟี้ยวเลยนะครับมีนกแก้วด้วยนะที่มาด้วยกันครับแล้วก็ถือ sniper นะที่จะไปยิง ต่อไปนะครับผู้คุมแห่งแดนเหนือนะครับก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าครบเพลิงครับแล้วก็จะ โจมตีได้นะครับเป็นไฟออกไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้คุมพงไพรนะครับก็ชอบ skin นี้นะมาตอนบ้านสิบสี่เนาะก็จะเป็นปูเด่นครับที่ใส่ชุดที่เป็นใบไม้ครับมาปิดแล้วก็มีเขาเป็นเหมือนชนเผ่าอะไรสักอย่างครับตอนนั้นตอนบ้านสิบสี่มาครับแก้วเคยเคยหาความหมายของทรงนี้ครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับตอนนี้จำไม่ได้แล้วแล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะครับที่เขาใช้ ก็จะเป็นการเล่นของนิดนึง <laughs> ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับนี่ผู้คุมปรมาจารย์ครับ skin นี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะ แก้วมักจะลืม skin นี้ครับต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ผู้คุมแคสมาดนี่ตำรากลายเป็นกล่องของขวัญนะครับแล้วก็มีไม้เท้า มี เขาด้วยนะครับเขากวาง แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้คุมนักรบนะครับอย่างเท่เลยดู อย่างจ้าบเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นผู้คุมเงานะครับแก้วว่า skin นี้สวย ตอนที่มานะครับแก้วค่อนข้างเห่อเลยนะครับแก้วชอบมากๆเลย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะตำราลงมา ต่อไปนะครับเป็น skin ผู้คุมฤดูร้อนครับเป็นการ์ดครับ safeguard นั่นไงไป แล้วก็ผู้คุมพิกเซลนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ผู้คุมแชมเปี้ยนครับก็สวยครับ skin แชมเปี้ยนเนี่ย skin สวยกับทุก skin เลยครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับเป็นผู้คุมเวทมนต์ครับอันนี้ แสงมันยังไม่ค่อยแจ่มเนาะ คือมันสวยแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับต่อไปก็เป็นผู้คุม street art นะครับดูปูมาอย่างเฟี้ยวเลย หมุนตัว แล้วก็จะฉีดเข้าไปนะครับแล้วต่อไปนะครับเป็นผู้คุมยุคมืดเป็น skin บัตรทองคำ ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ผู้คุมกอบบินครับ <laughs> ปูค่อนข้างที่จะเด็กเลยนะอัน skin นี้นะ ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่หัวใจยังเป็นเด็ก แก้วชัดๆเลยนะโอเคแล้วก็ skin ผู้คุมโลกอนาคตนั่นเอง นี่อย่างจ้าบเลยนะครับ skin ก็จะมีความพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยครับโอเคเราไป skin สุดท้ายกันนะครับเป็น skin ของเจนะครับเจจะมี skin น้อยนะครับเพราะว่าที่แก้วเข้าใจนะครับคือมันบ้านสิบสามเนาะแล้วผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้อยู่บ้านสิบสามเท่าไหร่นะครับทำให้ถ้าทำ skin เปิดมาขายนะครับแล้วแล้วขาย skin เนี่ยบางทีการซื้อนะครับก็อาจจะยังไม่เยอะพอครับกำลังซื้อจะน้อยนะครับต่างจาก King Queen ครับแล้วก็ปู่เด่นนะครับที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับอยู่บ้านช่วงนี้กันทำให้เขาจะมี skin น้อยหน่อยเนาะก็อาจจะต้องรอเวลาครับ skin ก็จะค่อยๆมาเราเริ่มที่ยอดนักรบหลวงครับก็เป็น skin แรกนะแก้ว่าเจ๊เนี่ยน่ารักนะครับก็เป็นสาวที่น่ารักนะ แล้วก็อันนี้นักรบหลวงฤดูหนาวนะครับ ก็มาในปีเท่าไหร่ไม่รู้นะครับน่าจะสองพันสิบเก้า แล้วก็จอมโจรนะครับ skin นี้ก็ก็เท่ดีนะ ต่อไปนะครับยอดนักรบพงไพรตึงตึงตึง <laughs> แล้วก็ยอดนักรบกาเดเตอร์ อันนี้ก็ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปยอดนักรบเงานะครับ skin นี้ก็เออเงาจริงนะถือกระโหลกมานะครับต่อไปนะครับเป็นยอดนักรบหลวงดึกดำบรรพ์นะครับมาพร้อมกับ เต่าปะ ใช่ใช่ใช่มากับเต่านะครับแล้วก็ยอดนักรบหลวงฤดูร้อนครับก็จะเป็น skin นี้เลย ต่อไปนะครับเป็น skin ยอดนักรบยอดนักรบหลวงปาร์ตี้นะครับถือว่าสวยแล้วก็มา dance โชว์นะครับเป็น b-boy นะครับ b-girl นะ แล้วก็ ยอดนักรบหลวงพิกเซลนะครับ <laughs> นี่น่ารักเลยนะครับต่อไปเป็นยอดนักรบเวทมนต์นะครับก็ถือว่าอลังการนะครับ ปักมันยินเสียงต้องปักเลยนะครับตอนที่ปักธงนั่นเองแล้วก็ยอดนักรบจอมโจร อืม ยอดนักรบหลวงแคทมานนะครับ skin นี้ก็น่ารักนะ skin นี้เนี่ยยอดนักรบหลวงขุนศึกครับแก้วชอบมากๆเลยนะครับคือเข้ากับ skin แชมเปี้ยนเนาะ หรือตุ๊จีนเนี่ยแหละก็จะไม่ได้นะครับแล้วก็ยอดนักรบหลวง street art นะครับ skin นี้ก็ถือว่าสวยงามนี่ ต่อไปก็จะเป็นยอดนักรบหลวงยุคมืด เพิ่ม แล้วก็ แชมเปี้ยนกอบบิน <laughs> โคตรตลกอะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นยอดนักรบโลกอนาคตสวยนะแก้วชอบแก้วชอบ และนี่ก็เป็น skin ทั้งหมดที่มีนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะสะสมเหรียญหลีนครับเพื่อที่จะซื้อ skin กับฉาก limited ครับที่ไม่ใช่ limited สิเป็นฉากที่ล้ำค่านะครับที่เราควรที่จะสะสมให้ครบนั่นเอง แล้วก็แก้วน่าจะรีวิวครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนั่นเองกับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมก็จุใจไปเลยนะครับยาวๆเลยนะครับกับการรีวิวบ้านสิบห้านะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นบ้านสิบห้าตันแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรต่อไปนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมยังไม่ตันครับกำลังเร่งสู้อัปเกรดบ้านอยู่นะครับแก้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับขอให้บ้านคุณผู้ชมตันไวๆนะครับแล้วก็มาเป็นบ้านสิบห้าตันนะครับส่วนแก้วเดาว่าเดือนเมษายนปีหน้าจะเป็นวันที่เป็นเดือนที่ Clash of Clans ปล่อย ปล่อยบ้านสิบหกมานะครับก็สามารถที่จะไปรอชมได้นะครับว่าจะจริงไหมยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ